พี่เปิ้ลนี่อายุเท่าไหร่นะห้าสิบเจ็ด
ห้าห้าเจ็ดแล้วค่ะ
ห้าสิบเจ็ดห้าสิบเจ็ดแล้วมาเริ่มเรียนบัญชีภาษีในตอนนี้นะ
อืม ค่ะ ค่ะ
และก่อนหน้านั้นพี่เคยทำงานทางด้านบัญชีภาษีมาบ้างไหมฮะ
ค่ะ ทำมาเมื่อยี่สิบกว่าปีทำแบบบริษัทเล็กๆ
ครับ
แต่มาที่เนี่ยได้สัมผัสบริษัทใหญ่ๆ
อืม
ให้เรารู้ว่าภาษีเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงมั่ง
มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะยี่สิบปีก่อนนะ
ใช่เพราะเราห่างมายี่สิบปีแล้ว
อืมอืมแต่
แล้วอย่าง e-filing เนี่ยเราก็เพิ่งจะมาเรียนรู้เรียนรู้ที่นี่
อ่าอ่า โอเค ก็ได้มาเริ่มเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งตอนห้าสิบเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
แล้วการเรียนเนี่ยเราอาจจะช้ากว่าเด็ก แต่ว่าเราก็ต้องทำได้ถูกไหม
ค่ะ ใช
เราอาจจะใช้เวลาเยอะหน่อยแต่ว่าทำได้ไหม
่ ใช่เรา
ใช่ค่ะ เพราะว่าปาจะบอกว่า
อืม
อย่าบอกว่าไม่ได้นะ ต้องทำให้ได้
โอ้โห
นะพี่เลี้ยงปลาค่ะ
เป็นไงล่ะโหดโหด
ใช่
พี่เลี้ยงโหด
จะบอกทุกคนต้องทำให้ได้
ใช
แล้วก็ปาไม่ได้สนใจนะว่าคุณจะเก่งกว่าใคร
่ อืม
เราเรียนพร้อมกัน
ใช่
คนที่ช้าก็ต้องไปให้ถึง
ใช่
อืมอืม
ต้องต้องเก่งเท่ากัน
โอเคสุดท้าย
พี่เลี้ยง
ต้องเรียนรู้ให้เหมือนกัน
แล้ว สุดท้ายแล้วปลายทางไปถึงเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็โอเคนะสุดท้ายปลายทางไปเหมือนกัน
ใช่ต้องไปทางให้เหมือนกันอาจจะช้าหน่อย
อืมแต่อาจจะช้าหน่อยเหมือนเต่ากับกระต่ายใช่ไหมอาจารย์
ใช
ใช่ค่ะ
่
ใช่ใช่
กระต่ายไปถึงแล้วไม่เป็นไรรอเต่าแป๊บหนึ่ง
อ๋อ <laughs> เออเออ
ใช่
เออเออดีดีดี
เออดีดี